สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนบอกรักก่อนได้ไหม EP ที่ 19-20 คุณเจิ้งพูดขึ้นที่จริงผมมีคนที่ชอบอยู่ผมชอบเธอมาตั้งแต่มัธยมปลายแต่เธอไม่เคยรู้เลยจะว่าไปผมเองก็ไม่กล้าพูดผมกลัวว่าถ้าพูดออกไปแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแม้แต่เพื่อนก็อาจจะเป็นไม่ได้และมากไปกว่านั้นอาจจะไม่สามารถปรากฏอยู่ในชีวิตของเธอได้อีกเลยเลยทำได้เพียงเป็นเพื่อนเธอมาโดยตลอดผมรู้สึกว่าชีวิตเธอหยุดนิ่งต้องปิดกั้นอารมณ์จากเธอดังนั้นผมจึงระมัดระวังตัวกลัวว่าถ้าแสดงความรู้สึกออกไปจะรู้คำตอบเร็วเกินไปผมซื้อร้านเอาไว้เธอด้วยนะแต่ว่าไม่สามารถหาเหตุผลที่เหมาะสมเพื่อที่จะมอบให้กับเธอได้นางเอกถามขึ้นนี่คุณมีเงินถึงขั้นจะซื้อร้านค้าได้อย่างนั้นเหรอเพิ่งทำงานได้ไม่ถึง2ปีทำเงินได้มากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยตอนนั้นฉันน่าจะเรียนทันตแพทย์บ้างเขาถามกลับนั่นคือประเด็นอย่างนั้นเหรอนางเอกรีบพูดอ๋อ sorry คุณเล่าต่อได้เลยเล่าสิเล่าสิดังนั้นผมก็เลยอยากบอกกับคุณนางเอกคิดหรือว่าเป็นตู้เสี่ยวจิ้งคุณชอบตู้เสี่ยวจิ้งเหรอไม่แปลกใจเลยคุณเอาแต่ตามเธอตอนที่เรียนมัธยมอะที่แท้ก็เขารีบพูดผมกำลังตามเธอเพราะเธออยู่ในชั้นเรียนของคุณนางเอกเดาว่าถ้าอย่างนั้นหลินอยู่เมิ่งในชั้นเรียนของเราแต่ว่าไปเธอไปสอบที่มหาวิทยาลัยไหสือนี่ทำไมไม่ไปซื้อร้านที่ไหสือล่ะเขายังพูดต่อดังนั้นทำไมคุณถึงไม่คิดบ้างว่าคนคนนี้ก็คือตอนที่กำลังจะพูดไปพระเอกก็เดินเข้ามาพอดีนางเอกหันมองลู่สวินคุณมาได้ยังไงคุณอยู่ที่โรงแรมไม่ใช่หรอคุณเจิ้งถอนหายใจอย่างเซ็งนั่นสิคุณลู่คุณมาที่นี่ได้ยังไงคงไม่ได้ตั้งใจจะมาหาใครหรอกนะพระเอกอ้างว่าผมรู้สึกว่าฟันมีปัญหาและบังเอิญผ่านมาไม่รู้หรอกนะว่าร้านนี้เป็นของเจิ้งตื่อหยวนพี่เจิ้งเดินไปจับที่ป้ายอย่างนั้นเหรอพระเอกจึงแก้ตัวอ๋อเจอพอดีแล้วก็ชวนนางเอกกลับไปด้วยกันแต่พี่เจิ้งรั้งเขาไว้เดี๋ยวก่อนไหนบอกว่าฟันของคุณมีปัญหามาสิผมจะตรวจให้แต่พระเอกปฏิเสธนางเอกบอกว่าทักษะทางการแพทย์ของพี่เจิ้งน่ะดีมากเลยนะปีหนึ่งเปิดไปตั้ง2ร้านคุณเจิ้งพูดต่อคุณมาคลินิกทำฟันแต่ไม่ให้ดูฟันนี่คงจะไม่ได้มีจุดประสงค์อย่างอื่นอีกใช่ไหมลองพูดออกมาสิพวกเราจะรับฟังเองพระเอกไม่มีทางเลือกจำต้องให้เขาตรวจแล้วพวกเขาก็มานั่งกินข้าวด้วยกันคุณเจิ้งพูดขึ้นลู่สวินคุณเพิ่งไปอุดฟันมากินอะไรก็ต้องระมัดระวังไม่อย่างนั้นคุณกลับไปก่อนดีไหมผมกับหลินเฉินยังมีเรื่องพูดยังไม่ทันจบพระเอกก็ขอให้เขาพูดตรงนี้แต่คุณเจิ้งปฏิเสธมันเป็นเรื่องของเราสองคนพระเอกอ้างว่าถ้าคุณสองคนถูกถ่ายรูปมันอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดโดยที่ไม่จำเป็นร้านนี้เป็นร้านของเพื่อนผมเองคืนนี้ผมจองเอาไว้ให้แล้วถ้าพวกคุณมีเรื่องอะไรจะคุยก็เชิญกันได้ตามสบายคุณจางก็เดินเข้ามาเซี่ยวหวินไม่ได้พบกันซะนานเลยคุณก็คือคุณหลินใช่ไหมนางเอกพยักหน้ารับผมเป็นเพื่อนเก่าของพ่อเขาน่ะพ่อเขาไปอยู่ต่างประเทศมากกว่า20ปี ตอนนั้นผมยังอุ้มเขาอยู่เลยเผลอแป๊บเดียวจะมั่นแล้วเหรอคุณหลินเรามาดื่มกันหน่อยนางเอกยกแก้วขึ้นชนแต่คุณเจิ้งก็พูดขึ้นคือว่าคุณจางเธอดื่มเหล้าไม่ค่อยได้นะครับแก้วนี้ให้ผมดื่มแทนดีกว่าพระเอกก็รีบพูดท่านนี้คือคู่มั่นของผมไม่ต้องให้คนอื่นมาดื่มแทนคุณจางครับผมดื่มแทนเธอเองคุณเจิ้งหันมองเขาลู่สวินคุณเพิ่งไปอุดฟันมานะไม่ดื่มจะดีกว่าทั้งสองคนยังคงเถียงกันไปมาและแย่งกันดื่มไปมาไม่หยุดจนเมาแอกันไปทั้งคู่นางเอกหันมองพวกเขาแต่ละคนดื่มซะดื่มเหล้ากันไม่เก่งแต่ดื่มกันไม่ยั้งเลยฉันจะเทน้ำให้คุณแต่คุณเจิ้งก็รั้งนางเอกไว้รอเดี๋ยวก่อนผมมีอะไรจะบอกกับคุณเมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นก็ดึงแขนนางเอกไม่ได้ห้ามบอกพวกเราจะไปแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมมีสิทธิ์อะไรผมมาที่นี่เพราะว่าผมมีเรื่องจะคุยกับเพื่อนของผมและที่นี่ก็ไม่ได้มีนักข่าวไม่มีคนดูแล้วทำไมคุณถึงต้องพาเธอไปด้วยคุณจะพาเธอไปในฐานะอะไรพระเอกหันหน้ากลับมามองนางเอกแต่เขากลับปล่อยมือเธอนางเอกจึงพูดขึ้นลู่เฟิงกำลังจะมาถึงแล้วคุณก็กลับไปเถอะเดี๋ยวพี่เจียวจะส่งฉันกลับไปเองพระเอกจึงเดินออกไปนางเอกก็ทำหน้าเศร้าและนั่งลงเขาทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไงคุณเจิ้งถามขึ้นหรือว่าเธอยังชอบเขาอยู่หลินเฉินผมมีบางอย่างจะบอกคุณส่วนพระเอกที่เดินออกมาก็ทำหน้าเศร้าแต่จู่ๆเขาก็หยุดและคิดอะไรบางอย่างสุดท้ายตัดสินใจกลับไปที่ห้องอาหารนั้นอีกครั้งยืนพูดอยู่หน้าประตูใช่ผมมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องพาคุณไปในวันพรุ่งนี้ก็เป็นพิธีมั่นของเราแต่ผมว่าผมเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่ละอย่างภายใต้ข้ออ้างที่ฟังดูดีผมไม่รู้ว่าเมื่อ6 ปีที่แล้วสิ่งที่เขียนในจดหมายนั่นมันคืออะไรพร้อมกับนึกถึงเรื่องในอดีตที่นางเอกมาสารภาพรักกับเขาคุณบอกว่าให้ผมเกลียดคุณแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ผมจะเกลียดคุณผมต้องการรู้คำตอบสำหรับคำถามเหล่านั้นผมกลัวว่าถ้าผมถามทางออกไปผมจะสูญเสียข้ออ้างทั้งหมดและข้อแก้ตัวผมทำได้เพียงเข้าใกล้คุณทีละก้าวทีละก้าวทีละขั้นตอนอย่างช้าๆผลลัพธ์ระหว่างเราทั้งหมดเป็นเพราะว่าผมกลัวว่าผมจะชอบคุณแล้วคุณจะไม่ชอบผมขอโทษนะตอนนั้นประตูก็เปิดออกเป็นคุณเจิ้งที่เดินออกมาผมไม่ชอบคุณเลยจริงๆให้ตายไม่ต้องมองหาเธอแล้วเธอไปเข้าห้องน้ำเธอคงไม่เห็นการแสดงออกของคุณในตอนนี้น่ารำคาญจริงๆบนจดหมายนั่นของผมที่จริงแล้วไม่ได้เขียนอะไรเลยพูดตรงๆนะคุณมันโง่มากคุณสอบได้ที่หนึ่งได้ยังไงเนี่ยผมแพ้คุณแล้วอีกอย่างได้เห็นคุณลู่แสดงออกความรู้สึกแบบนี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันนางเอกเดินกลับมาเห็นพระเอกก็ถามขึ้นทำไมคุณถึงได้กลับมาอีกล่ะคุณเจิ้งถอนหายใจเศร้ามาถึงตอนสุดท้ายแล้วก็ยังต้องช่วยเหลือพวกคุณอยู่ดีพูดจบเขาก็เดินจากไปนางเอกหันไปถามว่าเขาจะไปไหนแต่พระเอกก็รั้งนางเอกเอาไว้ผมมีอะไรจะบอกคุณแต่ในเวลานั้นทั้งน้องชายของพระเอกและพี่เจียวก็พูดขึ้นพร้อมกันห้ามพูดก่อนนะแล้วต่างคนต่างลากแต่ละคนออกไปแต่พระเอกสะบัดมือน้องชายจนเขาเกือบล้มคว้าเอาพี่เจียงล้มลงไปด้วยกันพระเอกถอดเสื้อคลุมโยนไปที่ทั้งสองทำให้พี่เจียงก้มลงจูบเขาส่วนพระเอกก็ดึงเอานางเอกมาจูบนางเอกหันมองเขานี่นับเป็นครั้งแรกที่สารภาพรักกับฉันใช่ไหม พระเอกบอกว่าไม่นับ ภาพย้อนกลับไปเป็นพระเอกที่ยื่นจดหมายออกไปให้ สวัสดีหลินเฉินผมชื่อลู่สวิน เขาซ้อมอยู่คนเดียวว่าจะสารภาพรักกับเธอ แต่นางเอกก็เดินเข้ามาก่อน ลู่สวินฉันให้ พระเอกจึงขยับไปเหยียบจดหมายรักของตัวเองที่หล่นพื้น นางเอกคิดว่าเขาไม่รับรักจึงโยนจดหมายนั่นทิ้ง ก็ได้ ฉันรู้แล้ว ไม่สู้เกียรติฉันตั้งแต่ตอนนี้เลยก็แล้วกัน พร้อมกับเข้าไปจูบแก้มพระเอกแล้วก็วิ่งออกไป ภาพตัดกลับมาปัจจุบันนางเอกถามว่านี่นับเป็นครั้งแรกที่สารภาพรักกับฉันใช่ไหม พระเอกปฏิเสธ ไม่นับ ความหมายของคุณก็คือคุณจูบฉันแต่ไม่ได้เป็นการสารภาพรักครั้งแรกอย่างนั้นหรอ พระเอกพยักหน้ารับ คุณโกรธผมเหรอ ทำไมล่ะ แล้วพี่เจียงก็ลุกขึ้น คุณทำอะไรน่ะ น้องชายพระเอกตอบกลับ ผมไม่ได้อยากจะจูบเลยนะ นางเอกและพี่เจียงก็หันหลังกลับพร้อมกัน แต่ทั้งพระเอกและน้องชายก็รั้งเขาเอาไว้ สุดท้ายนางเอกและพี่เจียงก็จัดการพวกเขากันคนละหมัด น้องชายพระเอกส่องกระจกดูตาที่เขียวปูด พระเอกหันมองไป ไม่ต้องส่องแล้ว ดูท่าทางเมิ่งเจียวก็ไม่ได้ชอบนาย เขาตอบกลับ พี่หลินก็ไม่ได้ชอบพี่เหมือนกันแหละ พี่ยังจำได้ไหมทำไมเธอถึงโกรธพี่น่ะ พระเอกก็ตาเขียวปูดอยู่เหมือนกัน ฉันบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สารภาพรัก แต่เดิมทีก็ถือว่าไม่นับ เขาบอกว่าพี่จูบเธอ เธอต่อยพี่ งั้นแสดงว่าเธอไม่ชอบพี่ พระเอกถามกลับ แล้วเมิ่งเจียวล่ะทำไมถึงได้โกรธ เขาคิดว่าเมิ่งเจียวพอเมื่อคืนผมจูบกับเธอแล้ว แล้วผมก็บอกว่าผมไม่ได้อยากจูบ ไม่ใช่สิ ที่จริงผมก็อยากจูบ ไม่ใช่ ผมไม่ใช่ว่าอยากจะจูบ ผมหมายความว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะจูบ ผมก็ เฮ้อ เธอคงเกลียดผมแล้ว พระเอกถามว่าแล้วกลัวอะไรก็ถามไปเลยสิ แต่เขากลับไม่กล้า พอมาคิดดูแล้วพรุ่งนี้พี่ก็จะต้องมั่นแล้ว คิดแล้วมันน่าอึดอัดน่าดู พระเอกจับมือเขาออกและลุกขึ้น พี่จะไปถามเธอให้ชัด ตอนนั้นนางเอกกับพี่เจียวก็เดินออกมาจากห้องพอดี พวกเธอจะไปไหน พี่เจียวบอกว่าวันนี้คุณหลินมีเรื่องที่จะต้องทำ ต้องกลับไปที่มหาวิทยาลัยทำข้อสอบครั้งสุดท้าย พระเอกอาสาจะไปส่งแต่นางเอกปฏิเสธ ไม่ต้องหรอกคุณลูก ความสัมพันธ์ของเราเป็นแค่ทางธุรกิจ รักษาระยะห่างเอาไว้จะดีกว่า พระเอกหันมองเธอ แต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องมั่นกัน พี่เจียวตอบกลับ เรื่องนั้นไม่ต้องให้คุณลูกมาเป็นกังวลหรอก เรายังมีสัญญาร่วมกันอยู่ พวกเราจะไปถึงที่จัดงานให้ตรงเวลา ยังไงซะพวกเราก็ร่วมมือกันมานาน เราจะทำตัวเป็นปกติจนกว่าจะสิ้นสุดสัญญา พอพวกเขาออกไปแล้วน้องชายก็ถามขึ้น ทำไมพี่ถึงได้ขี้ขลาดแบบนี้ พระเอกหันกลับมามอง บัตรเครดิตของนายไม่ต้องการกู้คืนแล้วใช่ไหม เขารีบแตะบ่าพี่ชาย ผมคิดว่าพี่ยังสามารถประหยัดได้นะ ตอนขับรถกันออกมาพี่เจียวก็พูดขึ้น จูบคนแล้วไม่ยอมรับมันคือสารภาพรักชัดๆ จูบคนแล้วยังไม่ยอมพูดอีก เป็นประเภทไหนกันนะ นางเอกถอดแว่น ดีนะที่ยังไม่สารภาพรักออกไป ไม่อย่างนั้นขายหน้าแย่เลย พี่เจียวบ่น ผู้ชายตระกูลลู่สองคนนี้ไม่มีใครดีเลยสักคน จำเอาไว้ให้ดี ติดต่อเพื่อนร่วมชั้นให้น้อยลง พยายามไม่เป็นที่สังเกต สอบเสร็จแล้วก็รีบออกมา พี่จะรอเธออยู่ตรงนี้ คืนนี้เรายังต้องทำงานอีก นางเอกก็รับปากและเดินลงไปสอบ ภาพตัดมาที่งานมั่น พระเอกและน้องชายเดินเข้ามา พี่งานมั่นคืนนี้พิเศษ พี่ต้องทำตัวให้ดีๆ ไม่แน่นะอาจจะยังมีโอกาส พระเอกบอกว่าเขาตั้งใจจะสารภาพรัก ผู้กำกับได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มดีใจ ดูเหมือนกับว่าคืนนี้จะมีเรื่องใหญ่ผมจะจัดการให้และรีบออกไปทันทีน้องชายหันมองพี่เราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอว่าห้ามสารภาพรักก่อนอีกอย่างต่อหน้าผู้คนมากมายพี่อ๋อผมเข้าใจแล้วพี่ตั้งใจจะสารภาพรักต่อหน้าคนจำนวนมากถ้าหากการสารภาพรักล้มเหลวพี่หลินก็จะไม่สามารถปฏิเสธพี่ในที่สาธารณะได้พี่ก็ยังมีโอกาสต่อไปพี่ชายพี่เนี่ยช่างชั่วร้ายจริงๆแล้วพระเอกก็ได้รับข้อความฉันมีข่าวจากเขาจึงรีบออกไปพบกับหลิวเยี่ยนด้านนางเอกก็เจอกับชายคนหนึ่งนี่หลินเฉินใช่ไหมวันนี้คุณได้รับกระต่ายแล้วหรือยังตามผมไปทางนี้นางเอกก็เดินตามเขาไปหลิวเยี่ยนยื่นเครื่องดื่มให้เขาเขาจะจัดการกับคุณลู่สวินคุณพาหลินเฉินหนีไปเถอะเขาจะตอบโต้พวกคุณอีกพระเอกส่งแก้วคืนให้เธอผมไม่ดื่มหากไม่มีเบาะแสอะไรแล้วก็ผมขอตัวกลับก่อนเวลานั้นชายลึกลับก็พุ่งเข้ามาฉีดบางอย่างที่พระเอกเขารีบเข้าไปสู้ระวังตัวมากเลยใช่ไหมถึงกับไม่ยอมดื่มไวน์พระเอกหันมาจ้องเขากล้าดียังไงมาที่โรงแรมของฉันพระเอกโทรออกทันทีเรียกพนักงานรักษาความปลอดภัยมาแต่ชายคนนั้นก็ขู่ดูเหมือนกับว่าคุณลู่จะไม่สนใจหลินเฉินสักเท่าไหร่เลยนะมีห้องเย็นอยู่ในมหาวิทยาลัยอุณหภูมิหนาวมากอุณหภูมิต่ำสุดที่มนุษย์สามารถดำรงอยู่ได้ต่ำกว่า-20 องศาภาพตัดมาที่นางเอกเดินตามชายคนนั้นเข้าไปในห้องเย็นหมายเลข6เขาผลักเธอเข้าไปด้านในและรีบปิดประตูนั้นทันทีนางเอกก็ร้องตะโกนอาจารย์เปิดประตูด้านชายลึกลับก็พูดขึ้นตอนนี้เราคุยกันดีๆได้แล้วใช่ไหมพระเอกจำต้องวางโทรศัพท์เขามีอาการไม่สู้ดีนักชายลึกลับนั้นเดินหันมามองเขาทำถูกแล้วล่ะมันเป็นแค่ยากล่อมประสาทคุณจะสลบไปแต่หลังจากที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วจากบุตรแห่งสวรรค์ผู้เย่อหยิ่งจองหองก็จะกลายมาเป็นคนที่พยายามจะอนาจารคนบาปของหลิวเยี่ยนขอแค่คุณลู่ให้ความร่วมมือกับผมอย่างดีผมก็จะปล่อยตัวหลินเฉินจริงสิอุณหภูมิ-20 องศาสามารถมีชีวิตอยู่ได้แค่20 นาทีเท่านั้นถึงตอนนี้คุณก็มีแค่2ตัวเลือกจะให้คุณถูกตั้งข้อหาอนาจารหรือว่าจะปล่อยให้หลินเฉินตายไปซะพระเอกก็รีบคว้ามีดออกมาและจัดการกับมือตัวเองถ้าแกให้ฉันเลือกฉันก็จะเลือกพร้อมกับเข้าไปจัดการชายคนนั้นแกคิดว่าจะเป็นฮีโร่ช่วยชีวิตสาวงามได้อย่างนั้นเหรอเวลาผ่านไปเหลือไม่ถึง20 นาทีแล้วพระเอกต่อยเขาดังนั้นฉันไม่มัวอยู่ที่นี่เสียเวลาไปกับแกและรีบออกไปทันทีชายลึกลับนั้นก็จับหลิวเยี่ยนเอาไว้ด้านพระเอกก็รีบโทรหาคุณเจียวหลินเฉินอยู่ในห้องเย็นรีบไปเร็วเข้าเธอถูกขังอยู่ในห้องเย็นของมหาวิทยาลัยรีบไปช่วยคนนางเอกก็พยายามค้นหาทางออกโทรศัพท์ก็ดันมาแบตหมดพระเอกกับคุณเจียวฝ่ารปภ.เข้าไปที่ห้องเย็นของมหาวิทยาลัยพระเอกรีบใช้ถังดับเพลิงทุบไปที่กุญแจประตูรปภ.วิ่งตามเข้ามาพวกคุณทำอะไรน่ะหยุดเดี๋ยวนี้แต่พระเอกไม่สนใจรีบเปิดประตูเข้าไปหานางเอกทันที